อยากกลับบ้านไหมครับ
อะไรนะ
อยู่ไม่กี่วันแล้วครับ
ทำไม
จะหนี
เฮ้ย
เดี๋ยวไปรอปากทางเลยนะ
มึง
ปวดขาวอะหันหลังดูหันกล้องดู
ไหนเร็ว ไหนเร็ว
เออเราจะวนไปซื้อน้ำอีกไหมเนี่ยเราอะ
มาถึงน้ำอีกมั้ย
ไม่ซื้อแล้วโอ้คนนั้นก็ก้มใต้
เฮ้ย
ก้มไหม
รักหน้ามัน
เตะเตะเตะไปจริงๆทะเลทะเล สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับแพ็คแป๊บเดียวครับวันนี้เราไปเยี่ยมพลทหารเวฟกันนะครับเต้นวันศรีนวลครับเหมารถตู้ไปจากกำแพงเพชรมาสัตหีบชลบุรีครับก็ได้แวะรับผมที่ร้านขนมจีนแม่มาลาครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนี้เป็นเวลาครับ ตี 5ออกมาตั้งแต่กี่โมงนะจากกำแพงอะออกจากกำแพงมา4 ทุ่มแต่มารับผมประมาณตี 3ตี 4แล้วตอนนี้ถึงตี 5เราแวะซื้ออะไรกัน แล้วเราจะไปซื้อพลทหารบอกว่าอยากกินทุเรียนแต่เราจะซื้อของในเซเว่นที่มันเป็นทุเรียนลูกอมทุเรียนอะไรอย่างนี้ไป รถ ครับ ทหารเวฟอยากกินทุเรียนแต่มันไม่บอกว่าทุเรียนอะไรแต่เราจะมา หาในเซเว่นเนี่ย ซื้อทุเรียนไปให้มัน นี่ ทุเรียนครับ
ดอยคำด้วย
เอาไว้สักสองอันให้มันกินทุเรียนผมบอกอยากกินทุเรียนแต่มัน
ไม่บอกว่าลูกหรืออะไร
ไม่บอกว่าผลไม้ทุเรียนที่เป็นผลไม้นี่อะไร สื่อสารของเรามันไม่ตรงกัน
เลยผิดพลาดที่ไหน
ซื้อทุเรียนไปเจอกัน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยว 7:30 นนะครับ ตอนนี้น้องๆทหารใหม่นะครับในวัน 7:30 นนะครับน้องๆก็จะมา รอพบญาติที่อาคารเรียนรวมนำภาษีต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เพื่อฟัง การแนะนำนะครับของเจ้าหน้าที่จราจรทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่จราจรก็ปฏิบัติงานตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่ตี 5นะครับจนถึงนะครับ
นักก็เขาเรียก
นัก ของเปล่าเอง
บ้าเปล่าเนี่ย โอ้ ว่าของเปล่าเนี่ย
นั่งทำงานเนี่ย
ไม่รู้
ครับบรรยากาศ
ท่านที่มาต้อนรับนะครับท่านนาวาเอกศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชมนะครับ
เจอรอหัวทหารนักที รอหัวทหาร หันใหม่หันใหม่ ควานซังมอบ
มีเพื่อนเตรียม
มีเพื่อน
ลบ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  ต้องลงทางไง ทหารนะ
นำนี่นำทางนี่ ให้ทหารนำทางไง รู้พื้นที่ดีอะไป เดินเลย
มองไปที่เต็นท์ที่ขายของนะครับปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมัน
ลาขาดไปแล้ว
จุหมูเลยนะ
มีเพื่อนโชว์ก่อน
มีพื้นโชว์ก่อน
ทหาร โชว์ของแข็งไง
ครับ
อยากกลับบ้านไหมครับ
เขาก็ยังไม่ให้กลับ
เดี๋ยวได้เน็ต
นี่ คิดถึงไหมเนี่ย
ห้องน้ำ
เดี๋ยว
พ่อมึงนะพ่อมึงจะร้องไห้แล้ว
เขาบอกเป็นคนช่วยปั้นน้ำเลยเว็บ ได้ข่าวว่าพลทหารอยากกินทุเรียนเราเลยซื้อมาจัดมาเต็มๆเลยสอง
ไหนดู
ไม่สองถุงไงสองถุงไง ทุเรียนมัน มึงไม่ได้บอกกันมึงไม่ได้บอกว่าทุเรียนเป็นแบบไหนอ่ะ
นมอัดเม็ดด้วยรสทุเรียน
มึงไม่ได้ระบุว่าทุเรียนแบบว่าทุเรียนเนี่ยแบบว่าทุเรียนแบบว่าไงแบบเป็นภูหรือเป็นอะไรกูทุเรียนกูอ่ะ ก็เนี่ยก็ทุเรียนอะ
หาเย่เลยนี่เดินหา
หาในเซเว่นเทปแย่เลยนี่มีอันเดียวด้วย
ไม่มีส่วนผสมทุเรียนเลย
ใช่ เฮ้ยมีลูกทุเรียนอยู่
เออ
มีลูกทุเรียน ลองกินลองกินลองนี่หาซื้อมาให้ลองกินหน่อย
แล้วจะเสีย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรเลย
เอาเลย
ไปเลยบัวเนาะ
เฮ้ยเราบัวกูขัดใจแบบนี้ การสื่อสารมันที่เท็กซัสไม่ค่อยมีมา ไม่เหมือนกัน
ทุเรียนไหม
ได้รสชาตินิดเดียวอ่ะ
นมอัดเม็ด ใครอยากเลย
ได้รสชาตินิดเดียว
ใครอยากเลยใครอยากทุเรียนยัง
สื่อสารไม่รู้เรื่อง
หรือมึงก็ตอนมึงบอกระบุด้วยแล้วไประบุให้ชัดเจน
ว่าจะทุเรียนเป็นลูก
ทุเรียนเป็นภูหรือถุงลูกเลยก็ได้แค่หาลูกถุงมา
เดี๋ยวก็ปิ้นรูปมาให้กูอีก เอารูปไป
จะได้ว่าไม่มีตังค์
ไปลูกเยอะตอนแล้วอ่ะ
เอาเนี่ยทุเรียนเนี่ยปิ้นรูปไปกระดาษสีไป
เอาได้กัน คราวนี้กินนี่ไปก่อน ฮะ
ไม่กี่วันแล้วครับ
ทำไม
จะหนี
เฮ้ย
เดี๋ยวไปรอปากทางเลยนะ
มึง
ปวดขาแล้วหันหลังดูหันกล้องดู
ไหนแล้ว ไหนแล้ว
12 วันเจอกัน
มึงหมายถึงคนไหนแล้วมึงยังไม่เห็นเลย2 วันเจอกันอะไร
เฮ้ยไม่ละวัน2 วันแล้ววันนี้เนี่ยไปเจอปากทาง
เนี่ยมึงรอไปรอข้างนอกเลย
เดี๋ยววิ่งวิ่งแบบไปรอเลย
มึงไปซื้อสูตรเปลี่ยนดีกว่าหาหมวกมา
ไปงี้เลย
ให้รุ่นพี่ทหารบอกสูตรบอกอะไรไหนพลทหารพลทหาร ไม่ บอกแนะนำในการใช้ชีวิตอยู่ไอ้ค่ายทหารหน่อยเนี่ยนิดนึงนิดนึงนิดนึงนิดเดียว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 
อยู่ให้ได้ไปให้
ยูไปแล้วก็อู้ไปแล้วก็จบ2 ปีแค่นั้นแหละ
แล้วหัวนี่มีกันอยู่4 คนไล่คนละปีอันนี้เปิดตัวอันนี้พี่ชาย
ตายเลย
ก็อยู่ไม่ได้
นั่นจะเปลี่ยนไปในมือเนี่ย
กล้วยใบนึงก็เอาทับหนึ่งว่ะ
ไม่เปลี่ยนมุดเลยต้องไหม
จับผมมันเป็นยังไงวะ
มึงทำไมลองขอจับอ่ะ
นู้นรอขอจับเล่นๆเงี้ยได้มั้ย
เล่นๆแล้วมาเป็นจริงไง
ไม่เอา อยากลองจริงๆอยากลอง ครั้งเดียวในชีวิตอ่ะ
วันนี้มึงไปไห่เอาไห่มาเลยแล้วก็ทำกระดาษม้วน
คนเลยช่วย ดูเนี่ยดู
โอ้โห
ถูกไหม เราจะวนไปซื้อน้ำอีกไหมเนี่ยเรา
มาซื้อน้ำอีกมั้ย
ซื้อแล้วคนนั้นก็ก้มไป
ก้มไหม
รักน้ำมัน
เตะไปจริงๆแล้วเป็นพลทหารคนนี้
ไม่มีเดี๋ยวต้องหาก่อน ต้องปีได้เลย
มีแผนแบบว่าจะหาในค่ายตอนที่เป็นทหารหรือออกจากทหาร ครับ ครับ โอ้ร้อนว่ะ
ฝึกกลางแดดนี่แหละ
โอ้
ไปลองสิ
ไอ้เหี้ยโอ้เดี๋ยวร้อนจริงขนาดอยู่ที่โซนที่ตรงข้าวหมูแดงอ่ะโคตรร้อนเลยสวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังไป
ข้างหน้าก็มีนะจริงๆอ่ะ
มันกับใหญ่
ได้เอง
วิดีโอเดียวกันนะ
มีที่โกกับอยู่
ครับแล้วไหมครับ แต่ยก
แต่ครับก็อยู่นี่
<laughs> นี่เรากลับแต่นี่ไม่กลับ
คนไหนว่าเที่ยวทะเลเขาเลย
ยังร้อนอยู่เลยเป็น รีบกลับยังไง ยอดอะไรไม่ถึงอะไร ครับส่งทหารครับส่งทหารกลับครับ หมดเลย ตอนนี้ก็ได้ส่งพลทหารเรียบร้อยครับ พลทหารเอฟเราก็จะไปต่อกันที่ไหนนะ
เราจะไปทอที่ทะเลนะครับ
ทะเลที่ไหนยังไม่รู้ที่ไหน
ทะเลอะไรนะขวัญอ๋อยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ติดตามตอนต่อไปครับ
ติดตอนไหนๆก็มาเดินทางมาไกลแล้วก็อยู่ชลบุรีแถวชลบุรีก็ไอทหารเรือก็ใกล้ๆใกล้ๆทะเลก็ไปนานๆทีก็มาก็หยุดเที่ยวทะเลปุ๊บอาจจะถ้ามีเวลาก็อาจจะไปจบท้ายที่ร้านขนมจีนแม่มาลานี่ โปรโมทนิดนึง
ต้องไป ลองชิมนะ
นี่อร่อยอยู่แล้ว ตอนนี้เราเดินไปรถไปเจอกันที่ทะเลเลยทีเดียวตอนนี้ร้อนไม่ไหวแล้วครับไปครับ ได้ครับหมอได้เวียดแล้ววะ ลองใส่ดูก่อน ได้ยังกับมึงเนี่ย เอาอาบน้ำ
เขาต้องมีการเรียกนะ
ลีลา สีแดงก็ใส่ไปเถอะ
ไปจำได้
ตัวนู้นก็ตัวใหญ่ตัวนี้ก็ตัวน้อย
ซื้อตัวเท่าไหร่100
เอา ยังไงก็ได้
ดีไหม มึงเสื้ออะไรกู
เสื้อมีสีแดงกับสีฟ้าเอาสีอะไร เอาสีแดงไป
ไปถูกใจก็ซื้อนี่เลย
กูไม่มีตังค์
ไม่มี
ไม่เขาเมียไม่ให้หมาเลยไง
ตังค์เก็บไว้ตรงเมียกันนะ
ตังค์เก็บไว้ตั้งกี่ใช่ไหม
ครับครับ ปึ้งเลยเราคน
รถ
พาไปหาร้านสาวแล้วไม่ซื้อ
ไม่ถูกใจ
จะให้ดูยาวๆ
เขาก็เขาอุตส่าห์ ร้อนอ่ะ
รอแล้ว
โอ้โหอากาศร้อนมากครับตอนนี้ เราก็จะไปเล่นน้ำกันครับเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ
บาย
กูไปถ่ายก่อนนะ เลิกกินนานแล้ว
นี่
นี่กล้องสวยอยู่ครับ เฮ้ย
แค่ TikTok ว่ะ
ฮะ
นี่ฝากทุกคนเลย
แต่ง TikTok กันไหม
ฝากตาโคตรดีอะ
เฮ้ยเจอได้ไงวะ
เป็นแล้ว
ไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกันครับผมมึงเล่นเลยนะมึงอะ เออชุดกลัวมาให้ยืมก่อน เสื้อ
เกงไม่มี
เกงมึงได้เอามาเหมือนกัน เฮ้ยไปแล้วไปที่นี่กันนานๆทีมาไปเจอกันพลทหารเปลี่ยนชุดกัน เราจะเล่นน้ำกันไป ครับ ตอนนี้ก็ขอตัวไปเล่นน้ำทะเลก่อนนะครับ แล้วเจอกันตอนเล่นเสร็จกันว่าจะไปเล่นไอ้นะ ไอ้ยากล้วยบานาน่าโนตโรดเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับไปครับ ทะเลทะเล เดี๋ยวครับ ไปครับไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับทะเลทะเล โอ้ย ออกเข้ามานี่โอ้ ไหนมุมไหนเนี่ย เอามุมไหนอะ ฮะ
เมื่อกี้จะขายกันไหม
เดี๋ยวรอเพชรก่อน เดี๋ยวให้เพชรถ่ายให้ มันไม่มันมืดมันไม่เห็นเลยจริง
มันย้อนแสงเหรอ
ย้อนแสง
ทำไงก็ได้เป็นลูกโป่งได้อะ
เพชรเลยพี่เพชร รอเพชรก่อน
แม่มาจะบ้านแม่มาจะบ้าน แม่มาจะบ้านแล้ว
ไหนนะ ครับบรรยากาศ เอ๊ะ นาเบียไปไหนนาเบียปะ
ไม่อยู่ค่ายทหารเนี่ยบอก
เป็นลีลาดีกว่าพี่เด็ก พังแล้วพังแล้วทำไหมทำไหมทำไหมพังแล้ว
แม่ ฟังแล้ว
พังแล้วทำไมเลยทำไมเลย
แม่มาแล้ว
ถ่ายรูปไปขวานดิ ถ่ายรูปไปขวานก่อน ถ่ายรูปให้ขวาน หมอจะเปลี่ยนโปรไฟล์ไหมถ่ายให้ที่
ก็โทรศัพท์จิ๊บอะ
บอกให้ อุ้ยลงไปได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ ห้ามล่วงอย่างเดียวอะห้ามล่วงอย่างเดียวอะ เฮ้ยเดี๋ยวหน่อยอะ อะไร เอาไอไปไหน
อายุมันฝังน้ำเค็มอ่ะ
เออ เอ็มเองน้ำทะเล เอาบรรยากาศ
น้ำเกลือแร่ ก็เกลือแร่
มันไหลเลยนะ
แพ้หมดเรื่อง
เฮ้ยจะล่วงครับมันจะล่วง เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาถึง ปิดท้ายที่ร้านขนมจีนแม่มาลาน้ำยาทิ้งติดถึงครับ เดี๋ยวจัดมาแบบทัวร์ลงทัวร์จีน <laughs> เดี๋ยวก็วันนี้ก็มีไปเยี่ยมทหารเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเที่ยวทะเลแล้วตอนนี้มาปิดท้ายที่ ปิดท้ายที่ร้านขนมจีนแม่มาลาของเราครับ ไปดูบรรยากาศการกินกันเลยครับ ไป
อันนี้สองจานจ้า
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงเข้าจมูกอ่ะ
ฮะ
เป็นไงเข้ารูจมูกอ่ะ
อะไรวะอะไรนะ เฮ้ยกินข้าวพี่เฮ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับทริปทัวร์จีนของพวกเรา ไม่ <laughs> เปิดไปก็ ฝากติดตามชมพวกเราไปเรื่อยๆครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปชิวๆวันนี้ นะครับพลทหาร รุ่นพี่ไปเยี่ยมรุ่นน้องมาแล้วมาปิดท้ายที่ ร้านขนมจีนแม่มาลาครับไปครับ เจอกันที่บ้านครับไปครับ ครับผม
ตาเอสวัสดีน้องเวฟของเรานะครับ ที่อยู่ในกรม วันที่เยี่ยมญาตินะเยี่ยมญาตินะญาติไปเยี่ยมไม่ได้เยี่ยมญาติญาติไปเยี่ยมนะแต่ญาติไปเยี่ยมแต่ว่าพี่ไม่มีเวลา ไปเยี่ยมพี่ก็เลยเพราะว่าพี่ติดละคร นะช่อง 3ต้องดูทุกวันเลยไม่ใช่ถ่ายละครเอ๊ะ นะก็เลยจะ น้องแพ็คของเราไปเยี่ยมนะเพื่อนเราไปเยี่ยมใช่ไหมเราก็ไม่พี่ไม่ได้ไปเยี่ยมนะพี่ขอ ฝากนะของฝากนะครับ นี่นะ
อะไรบ้างพี่อะไรบ้าง
น้ำพริ กแจ่วบองปลาร้านะครับแจ่วปลาร้านะแจ่วปลาร้าของคุณแม่มาลานะครับแล้วก็นี่นะหมูฝอยของ น้องเมย่าเราก็จะฝากให้น้องเวฟนะครับ คงจะไม่ค่อยมีอะไรแดกนะฮะเอ้ยไม่มีอะไรทานไม่มีอะไรทานนะฮะก็จะฝากไปแค่นี้นะครับโอเค